สวัสดีนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ท่านก็อยู่กับช่อง Zodfrag gamer เช่นเคย และตอนนี้ท่านอยู่กับเกม Real Racing เช่นเคยนะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้จะพาไปซิ่งรถเจ้า Ferrari 599 GTO นะครับ ซึ่งคันนี้บอกกันด้วยว่าเป็น Ferrari พัฒนามาจากรุ่น 599 GTB Fiorano นะครับ เครื่องยนต์ที่ใช้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ V12 6.0 ลิตรกำลังสูงสุดถึง 661 แรงม้านะครับ แรงจาก0ถึง100ภายใน 3.3 วิ ความเร็วสูงสุดที่ทำได้คือ 335 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ซึ่งบอกกันเลยว่าเป็นขุมกำลังที่โคตรมหาศาล และน่าจะเป็นเครื่องวางหน้าด้วยนะครับที่เขาบอกมาจะเป็นเครื่องวางหน้าแล้วก็ขับเคลื่อนด้วยล้อหลังนะครับ ถ้าผมดูจากตรงนี้นะ โอเค ซึ่งก็ไม่มีอะไรมาก เพราะว่ามันเป็นรุ่นอัปเกรด เดี๋ยวเราก็ไปซิ่งกันเลยก่อนนะครับ ผมตอนนี้เราก็มาอยู่หน้าการแข่งขันแล้วนะครับ ก่อนอื่นผมก็ต้องขอเปลี่ยนสีเหมือนเดิมก่อนนะครับ โอ้สีแดง ไอ้นี่มันทำสีคล้ายกับนี่ว่าไอ้ตัว J50 เมื่อวานนะครับ สีดำอะ สีดำดูรูปเรียบไปหน่อยวะ สีนี้ก็น่าเว้ย มันเป็นสีเทานะครับ สีออกเทาๆ สีขาว สีนี้ แล้วสีเหลืองดี เอาสีเหลืองดีกว่า สีนี้ดีกว่านะครับ โอเค ไปซิ่งกันเลยดีกว่า สนาม Mazda Raceway Laguna Seca นะครับคือผมเริ่มไปก่อนหน้านี้แล้วไง ก็เลยปรับอะไรนิดหน่อย โอ้โห เสียงเครื่อง เราใจอยู่กันนะครับคันนี้โดนชนตูดนะครับเมื่อกี้ แย่เลย โดนเลียตูด โอเคนะครับท่านผู้ชมก็จบนะครับสำหรับรอบแรก ของเจ้า Ferrari 599 GTO นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปต่อ สนามที่2กันดีกว่านะครับแบบรวดเร็วนะครับ โอเคนะผู้ชมตอนนี้เราก็มา ถึงสนามนะครับเดี๋ยวผมจะขับเป็นข้างในเหมือนเดิมนะครับตอนนี้ อันนี้เป็นสนามแบรนด์เฮดนะครับ โอ้หน้าปัดสีเหลือง โอเคครับผู้ชมก็จบไปในสำหรับการ ซิ่งรถเจ้า Ferrari คันนี้ โอเคนะครับผู้ชมก็จบไปสำหรับการซิ่งรถเจ้า Ferrari คันนี้นะครับเปิดผมชื่อด้วย มันคือ Ferrari 59 GTO ครับ ซึ่งความรู้สึกคือมันแรงทางตรงนะ ความรู้สึกเหมือนกับเจ้า FF อะจริงๆ คือแรงทางตรงแต่พอ drift เขา drift ปุ๊บมัน แต่ก็ดีตอนตรงที่ว่ามันใช้แบบ เป็นกับเครื่องหลัง มัน drift มันก็จะดีกว่าตัว นั่นนะครับ แต่ผมมันก็ชอบ ท้ายมันเท่าไหร่นะท้ายมันดูแบบ ดูใหญ่ๆไปหน่อยอ่ะ แต่เรื่องอื่นดีหมดรู้สึกว่าข้างในเนี่ยจะมีการ เปลี่ยนด้วยนะครับข้างในอ่ะคือหน้าปัดสีเหลืองที่เราเห็นนะมันจะไม่ใช่อย่างนี้ไงมันจะแบบเป็น มีตาม้าใช่ปะล่ะแต่ข้างในมันจะไม่มีตาม้าเพราะว่าหน้าปัดเนี่ยมันเหมือนสไตล์รถแข่งไปหน่อยนะครับ เซอินคือตูดที่ผมก็ชอบเท่าไหร่ แต่โดยรวมก็ดีนะครับ โอเควันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับแล้วพบกันใหม่พี่นะสำหรับเกม Real Racing 3 นะครับสำหรับวันนี้ก็ ไปก่อนนะครับ